อัปเดตกฎใหม่สำหรับผู้ทำ TikTok Shop หรือทำนายหน้าคำบางคำที่เคยใช้ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะอาจจะถูกปิดกั้นหรือถึงขั้นแบนบัญชี กฎว่ายังไงบ้าง ดูเซลเฮียเดียสรุปให้บอกก่อนเลยนะคะว่ากฎที่จะพูดถึงนี่เขาบังคับใช้ไปแล้วใน 6 ประเทศ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม แล้วก็ไทย กฎอัปเดตมีอยู่ว่า ห้ามไม่ให้ผู้ขายแสดงข้อมูลที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ง่ายๆ ก็คือทำคลิปเนี่ยให้บอกคุณลักษณะของสินค้าให้ครบถ้วน พวกราคาส่วนลดหรือรูปภาพ หรือคำอธิบายสินค้าต่างๆ ต้องสอดคล้องกับสินค้าจริงที่จำหน่าย ก็คือขายสินค้าให้ตรงปกตามที่ทำคลิปลงนั่นแหละค่ะ ต่อกันที่รายการสินค้าต้องไม่มีคำอธิบายที่เกินจริง ยกตัวอย่างคำที่พูดแล้วเสี่ยง สินค้าอันดับหนึ่งที่ดีที่สุด ครั้งแรกหนึ่งเดียว ทั้งหมดนี้เสี่ยงโดนปิดกั้นมากรวมไปถึงการกล่าวอ้างที่เกินจริง เกี่ยวกับการรักษาอย่างอัศจรรย์ เห็นผลทันทีหรือเห็นผลภายในระยะเวลาเท่านี้เท่านั้น เสี่ยงปลิวเลยนะคะ ในส่วนของการเปรียบเทียบก็โดนค่ะ ก็คือจะต้องไม่มีการเปรียบเทียบกับสินค้าบนแพลตฟอร์มอื่นๆ อย่างที่นั่นที่นี่ราคาถูกกว่าดีกว่า อะไรทำนองนี้ค่ะ แล้วก็ต้องไม่มีการเปรียบเทียบรูปภาพก่อนหลังหรือ before after แสดงผลลัพธ์อวดอ้างว่าเกิดจากการใช้ครีมรักษาสิว ครีมลดไขมันส่วนเกิน หรืออาหารเสริมลดน้ำหนัก ลงรูป before after ก็คือบ่ได้ ในส่วนของราคาโปรโมชั่นก็เช่นกันต้องไม่มีราคาโปรโมชั่นที่เกินจริงนะคะ สุดท้ายรายการสินค้าต้องไม่กล่าวอ้างเป็นเท็จว่าสินค้าได้รับรางวัลหรือการรับรองต่างๆ และนี่ก็เป็นอัปเดตกฎใหม่ของผู้ที่ทำ TikTok Shop หรือทำนายหน้ากดติดตามเซลเฮียไว้จะได้ไม่พลาดการอัปเดตต่อไปค่ะ